สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้เรามาดูเหรียญสวยงามของหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมนะครับ ที่ในตลาด ซื้อขายกันเรายัง เห็นไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็เป็นพระที่ราคาถูกนะทุกคน เป็นพระที่ราคาถูก ที่น่าเก็บมากๆเรื่องความสวยงามทุกคน นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับเราปฏิเสธไม่ได้นะครับพระเครื่องหลวงพ่อพัฒน์มีการผลิตเยอะ นะครับผลิตเยอะแย่งกันขายไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมคนหนึ่งนะครับทุกคนที่เลือกเก็บนะครับไม่ได้เก็บทุกรุ่นนะครับเพราะว่าไม่มีกำลังพอเลือกเก็บที่เหรียญที่สวยๆนะครับ เราอยากจะเก็บเรื่องความสวยงาม ทุกเหรียญนะครับทุกรุ่นนะครับผ่านพิธีการปลุกเสกทั้งหมด แต่ทำไงได้ล่ะครับในเมื่อมันเยอะรุ่นเราก็ต้องเลือกเก็บในฐานะลูกค้าวันนี้เราจะมาดูกันรุ่นนี้นะทุกคน นี่รุ่นรวยมหาศาลหลังหนุมาน นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหรียญนี้ผ่านมาแล้วเป็นระยะเวลาหนึ่งปีทุกคน นะครับเรามาดูความสวยงามเหรียญแรกเลยแล้วกัน นะครับยังอยู่ในซีนเดิมๆนะทุกคน ยังอยู่ในซีนเดิมๆเหรียญนี้เป็นเหรียญที่คมชัดนะ ทุกคน แต่ว่าสีทองเนี่ยมันไม่ค่อยเข้ากล้องเท่าไหร่ นะครับนี่ก็เป็นเป็นเหรียญทรงกลมนะทุกคน ด้านหลังเป็นหนุมานนะครับเหรียญนี้นะครับพูดกันตรงไปตรงมา ด้านหน้าก็เดิมๆเลยนะครับ เดิมๆเหมือนหลายๆรุ่นนะครับเหมือนหลายๆรุ่น แต่สำหรับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรหรืออักขระยันต์เนี่ยนะครับ เขาทำออกมาได้สวยงามนะครับอันนี้เป็นหน้ากากนะ แต่ความสวยมันจริงๆแล้วอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ด้านหลังทุกคน นี่ อยู่ด้านหลังนะทุกคนนะ นี่ครับ หนุมานชาญสมรทุกคน นี่ นี่ก็เป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับนี่เป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับเนื้อกระไหลเงินอยู่ในซองเดิมๆเลย นี่ทุกคน อ่ะเหรียญแรกนะครับ ต่อไปเหรียญที่สองทุกคน มีทั้งหมดแปดเหรียญนะมาโชว์กันแปดเหรียญนี่ก็น่าจะเป็นกระไหลเงินลงยาแดงนะครับลายเสือแดงนะ แบบนี้เขาเรียกว่าลายเสือแดงนะครับเสือแดงลงยาจีวร นะครับมาดูด้านหลังทุกคน นี่ตอกกอไก่ นะครับตอกกอไก่หมายเลข หกแปดนะครับนี่ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นะครับผมก็จะรีวิวเป็นคลิปบ้านๆแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรหวือหวา นะครับแต่อยากให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นี่ครับสำหรับใครที่มีเก็บรุ่นนี้แล้วนะครับก็ทักทายกันมาได้ในคลิปนะครับทุกคน นี่ หนุมานนะครับด้านหลังเป็นหนุมาน นะครับหรือว่าเป็นลิงอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่จะเรียก นี่ครับเรามีด้วยกันทั้งหมดแปดเหรียญนะทุกคนดูกันยาวๆเลยนะครับคลิปนี้ ไปเก็บเหรียญที่สอง ต่อไปเหรียญที่สามนะครับเหรียญนี้ฟุ้งฟิ้งมากทุกคน เหรียญนี้ฟุ้งฟิ้งมากนะครับก็ ถ้าดูจากสีแล้วนะครับก็น่าจะเป็นสีประจำวันเกิดนะครับ เป็นสีชมพู นะครับลงยาสีชมพู เนื้ออะไรเอ่ยเลขหนึ่งสองสองนะครับนี่ก็เป็นเนื้อกระกระไหลเงินอีกแล้วนะครับตอกกอไก่นะ กระไหลเงินเยอะมากๆนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยผมเชื่อว่าหลายหลายหลายท่านมีเก็บนะ แล้วก็หลายหลายท่านไม่มีเก็บนะครับปัจจุบันนี้ในตลาด หายากมาก นะครับไปเก็บ ต่อไปก็จะเป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาซาตินเอ่อเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับทุกคน ขอบแดงลงยาจีวรนะครับ นี่ ด้านหลังเลขสองสี่สามนะครับตอกออ่าง ส่วนตัวนะครับผมชอบเนื้อซาตินมากเลยทุกคน ผมดูแล้วมัน มันสวยนะครับ นี่ ถ้าหลายๆคนยังสงสัยว่าอัปปาก้าซาตินหรือว่าเนื้ออัปปาก้าลอกหรือเปล่าไปดูคลิปที่ผมทำนะครับผมเอากระดาษทรายมาขูดดูแล้วนะครับ ลอกไม่ลอกเพื่อนๆก็ไปดูกันเอาเอง นี่ทุกคน หลังจากคลิปนี้นะครับผมก็จะรีวิวให้เป็นเหรียญต่อเหรียญเลยนะครับเหรียญต่อเหรียญเลย นะครับว่ามีเหรียญรุ่นไหนกันบ้างเหรียญแบบนี้ความคมชัดยังไง ก็เข้ามารับชมกันได้ นะครับต่อไปเป็นเหรียญที่ห้าทุกคนขออนุญาตเปิดฝาก่อน นี่มีเนื้ออโนไดด้วยนะทุกคนเนื้อม่วงนะครับเบาหวิวเลย <coughs> นี่ก็เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับทองทิพย์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราต้องมาดูด้านหลังกัน นะครับปัจจุบันนี้โอ้โหเดายากครับทองทิพย์บ้างทองฝาบาทบ้าง นะครับอันนี้อันนี้ทองทิพย์ครับแต่เลขนี่ นี่เลขมันตองสามทุกคน เลขตองสามนะทุกคน นี่ สวยๆครับ ลงยาน้ำเงินนะครับขอบน้ำเงินลงยาจีวรนะครับ มาดูด้านหน้ากันสักนิดหนึ่ง ก็ยังดีนะ แต่ผมชอบด้านหลังนะครับรุ่นนี้ใครว่าอะไรก็ว่าเถอะนะครับผมเป็นผู้บริโภคเนี่ยผมผมเลือกที่ผมชอบนะ นี่ ดูความคมชัดของหนุมานดิทุกคน นี่ เลขตองสามนะทุกคน ไป ไปกันยาวๆ ต่อไปนะครับสำหรับปีตั้งแต่ปีสองพันหก หกสิบเป็นต้นมานะครับก็จะมีเนื้อแปลกๆแบบนี้นะครับเนื้ออโนไดนะครับสีม่วง นะครับ เบามากนะครับเบามาก ชุบอโนไดหรือเปล่าเป็นปีกเครื่องบินแล้วชุบอโนไดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคน เลขสี่ศูนย์ห้า นะครับ นี่ เป็นยันนะครับจะไม่ระบุเนื้อนะถ้าเป็นสีแบบนี้จะไม่ระบุเนื้อทุกคน ผมชอบหนุมานมากเลยทุกคนแกะพิมพ์ได้คมชัดมากๆเลยครับ สวยนะครับนี่เป็นงานหน้ากากนะ นี่เป็นงานหน้ากาก คือตอนนี้คลิปพระเครื่องที่ถ่ายไว้เนี่ยโอ้โห ต้องทยอยลงแล้วนะทุกคนมีเยอะจัด นี่เป็นงานหน้ากากนะครับเป็นงานหน้ากากนี่อโนไดไหมอโนไดบ้วงหรือเปล่า ถ้าเรียกผิดกราบขออภัยนะครับเพราะว่าปวดหัวจริงๆนะครับเดี๋ยวต่อไปครับสามแปดสามครับ นี่สามแปดสามอาปาก้าอีกแล้วครับทุกคน นี่ ลงยาไล่เฉดสีแดงนะครับลงยาไล่เฉดสีแดงขอบดำ สวยไหมทุกคน ท่านใดมีเก็บอยู่ทักทายกันมาได้นะครับใต้คลิปวิดีโอ อ่ะต่อไปก็เหรียญนี้เลยครับ นี่กระไหลเงินเหมือนกันไม่มีเนื้อเงินเลยนะครับไปลุ้นมา เลขโค้ดสองศูนย์สองนะครับกระไหลเงินนะ นี่ทุกคน โอ้โหผมอยากให้ดูด้านหลังเหลือเกินเนี่ย เนี่ยผมอยากให้ทุกท่านดูด้านหลังนะครับด้านหน้านะครับเราก็เห็นกันมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ แต่ผมอยากให้พี่ๆทุกท่านดูด้านหลังครับ ดูครับ ไอ้สวยจริงนะครับด้านหลังเนี่ย นี่ นี่อยากให้ทุกท่านดูนะครับ โอ้โห ท่านใดมีเก็บอยู่ทักทายกันมาได้นะครับผมไป เจอกันคลิปหน้าครับ ว่าเราจะมี รุ่นไหนอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้เนาะสวัสดีครับ